สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอ Infinix Hot สิบ Play นะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสนะคะ สัมผัสได้นะคะต่อไปทัชสกรีนนะคะ ทัชสกรีนได้นะคะ นี่นะคะทัชสกรีนได้ ต่อไปสีจอนะคะ สีดำ สีแดง สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง สีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะคะ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ ขอบคุณมากค่ะ